ตอนนี้เช้าๆครับอากาศ ดีๆครับสำหรับ ที่พิมายนะครับกับแซฟคอฟฟี่โกนะฮะตอนนี้ ลมกำลังพัดเย็นๆเลยทีเดียวครับตอนนี้แล้วก็มีข่าวว่าพายุ จากไหหลำนะครับ ได้ยินเสียงข้างในว่าหำไหลนะฮะ มาจากทางประเทศจีนด้วยนะครับที่จะเป็น <laughs> คุณนวลขำว่าตำโต๊ะตรงเป้ากางเกงพอดีนะครับ เห็นไหมฮะธรรมชาติสวยมากท้องฟ้าก็สวย นี่ฮะแซฟคอฟฟี่โกเราทุกที่ครับโดยเฉพาะกับ บ้านสวนธรรมชาตินะครับวันนี้ สวยงามนะฮะ อันนี้เป็นนกอะไรนะ ข้างบนอ่ะ นกอะไรนะ นกเอี้ยงหัวจุกนะครับรังใหญ่เหมือนนกอินทรีข้างบนโน้นฮะตรงนั้น แต่ทุกอย่างก็คือต้องอยู่กับแซฟคอฟฟี่โกนะครับ นี่เลยแล้วก็นี่น้องจินครับ จินกำลังตากแดดเลยทีเดียวนะครับจินครับ หมาน้อยน่ารัก ท้องฟ้าสวยงามมากครับวันนี้ ข่าวเมื่อคืนเกาหลีใต้ก็น้ำท่วมไปหนักเลยนะสูงสุดในรอบ 80 ปีเลยทีเดียวรัฐบาลก็มีนโยบายในการจัดการกับน้ำท่วมนะฮะให้ทันเหตุการณ์เนาะสำหรับประเทศไทยก็โดยเฉพาะในกรุงเทพเรานะฮะก็ถือว่ามีผู้ว่าชัดเจน แต่สุดท้ายแล้วต้องมาที่แซฟคอฟฟี่โกครับ นะฮะ โอเคนะครับสำหรับเช้านี้กำลังจะเดินทางนะครับผมเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ครับ ท้องฟ้าสวยงามธรรมชาติเขียวขจีสวยงามมากกับบ้านสวนที่อำเภอพิมาย นะครับแล้วก็นี่เห็นไหม มีในส่วนของลิสาด้วยนะเสื้อแดงน่ารักเลยทีเดียวนะครับที่เล่นสกูตเตอร์นะครับ กับกาแฟอ่ะลองดันสกูตเตอร์ไปสกูตเตอร์วิ่งไหม ลิสา ไปแล้วไปแล้วนนไปแล้ว